หน้าวัว อันนี้เหรอ
อืม ไม่ใช่
ทำไมมันถึงมีละอองน้ำ
ไม่ใช่เหรอมั้ง
ใช่หรือเปล่า
ไม่ใช่มันมี
ลองดูสิ
อะไรเนี่ย
ไหนน้องหนูลองไปก้มดูใกล้ๆสิมันเป็นหน้าตามันเป็นยังไงอ่ะเด็กๆช่วยกันดูสิ
หน้าตาเนี่ยก็เหมือนใบบัว
เหมือนใบบัวเหรอ
แต่ใบใหญ่กว่า
มัน
ต้นอะไร
นี่เขา
ว่าน
ไม่เหมือน
ซื้อ
เสน่ห์จันแดง
ใบนะ
เออ ว่านเสน่ห์จันแดง
ต้นว่าสดิจันแดง
เออ
เดี๋ยวก่อนนะ
เดี๋ยวพี่ถ่ายต้นนี้
เออ อ่ะ ลองดู
อืม
ต้นนี้คือต้นอะไร
มานั่งดูสิ
เนี่ย ไทยไทยเสือ
อันนี้เขาเรียกว่าเราใช้เทคโนโลยีให้เป็นประโยชน์ใช่ไหม ถ้าเราไม่รู้เราก็ให้
อืม
เอ ไอ มันช่วยใช่ไหม
อืม
ต้น
ต้นอะไรคะ
ดู
ต้นอะไร ต้นกวักใบเงิน เรียกเงินเรียก
จะบอกอะไรมาหาฉันก่อนมาหาฉันก่อน
ยัง
ตามฉันมาก่อนพี่เต้ง
ยังขอ ต้นกวักใบเงิน
ตามฉันมาก่อน
ต้นกวักใบเงิน นี่เหรอลูก
ตามฉันมาหน่อย
ใช่
เมื่อกี้เหรอ อันนี้เหรอ
เราขอถ่ายมั่งได้ไหม
ใช่ใช่
อันนี้เหรอ
ตามฉันมาหน่อยได้ไหม
ไหน
ต้นกวักใบเงิน
ต้นกวักใบเงิน
วันนั้นอะ
ต้นกวักใบเงิน
โยนตะไคร่น้ำเข้าไปในนั้นอะแห้งหมดเลย
อันนี้ต้นกวักใบเงิน
ที่อยู่บนใบไม้
อ้าว มีต้นไม้ด้วยนะ
ไอ้เนี่ย
โห ต้นใหญ่มากอะ
ใช่ มันมันอยู่ใน
ต้นอะไร
อันนี้นะ
ไม่รู้ยังไม่ได้ถ่าย
อ่ะพี่เต้ลองดูว่ามันคือต้นอะไร
จะบอกว่า ใบไม้
ใบ
ต้นมันใหญ่
ต้นอะไร
จนมันดูดจนมันดูด
ต้นอะไร ใช
บ่อ่น้ำในน้ำมันกินหมดเลย
อ่า
อืม
ต้นไม้กินน้ำในบ่อ
อ๋อมันใหญ่มาก
ต้นไม้กินน้ำในบ่อน้ำหมดเลยอ่ะ
ต้นอะไร
ต้อง
อันนี้คือต้นต้นอะไร
ขอดูหน่อย
ต้นเศรษฐีวินสัน
ใส่สี
นี่ต้นเศรษฐีวินสันต้นใหญ่มาก
ขอ
เอ้ย
ขอขอลองถ่ายมั่งสิใช่ไหมได้
แปลว่าตัวเองมีเงินเยอะ
ต้นเศรษฐีวินสันยักษ์เลย
เป็น
ให้น้องบีมถ่าย
ยักษ์
อ่ะให้น้องปิมถ่ายมั่งสอน
แป๊บนึง
พี่เต้งสอน
แม่ พี่ดิพี่ดินทำช็อกโกแลตช็อกโกแลต
เป็น
กินไปเลยหนูอ้ำไปเลยค่ะ
ไหม
อ้ามให้หมดเลยอืม
เอาต้นอื่นต้นอื่นมั่งตรงนี้แหละ เอาตรงนี้แหละ มาตรงนี้แหละ
น้องบีมถ่ายต้น
อ่า เอาต้นไหน นี่น้องปิม
ต้นฟ้าทลายโจร
ไหนไหน เอาต้นไหนดี
ต้นนี้ไปแล้ว
ต้นนี้ไปแล้ว
แล้วเหลือแค่ต้นนี้
อ่ะเดี๋ยวต้นเล็กๆเนี่ย อ่ะหนูลอง
ถ่ายถ่ายตรงนี้กดกด
ลองนับซิว่าเราบ้านเรามีต้นไม้กี่อย่าง
โอ้โห ไม่นับไม่ไหวหรอกเยอะขนาดนี้
ต้นอะไรอ่ะ
ต้นอะไรเนี่ยแม่ไม่รู้
ต้นฟาดหางจระเข้
เดี๋ยวเอาไว้หน่อย
ต้นว่านหางจระเข้
เออพี่เต้นคอนโทร
ใช่เหรอ ใช่เหรอ ไหนดูสิ เอาใหม่สิ
เนี่ยฟาดหางจระเข้
โอ้สงสัยจะใช่ หรอ หรอ
แล้วมันมีต้นนี้
เอาตรงนี้ล่ะ ตรงนี้ล่ะ ตรงเนี้ย
ไหน
ตรงนี้หมดยัง
ยังไม่ได้ถ่ายต้นนี้เลย
นะต้นนี้ มันคล้ายๆอะไรนะ
ไม่รู้
โอ้
เฮ้ยกูโอ้แต่ละต้นมีชื่อ
ฮะ
แหละ
เนี่ย
ปัง
แต่ละต้นมีชื่อ
นี่ต้นอะไร
อ๋อ
คล้ายๆต้นไอ้นี่หรือเปล่า ต้นอะไรครับ กล้วยไม้
ต้นกล้วย
กล้วยไม้พันธุ์ไหน พันธุ์อะไร
พัน
อะไรกล้วยไม้นะ
ไหนลองดู อันนี้ต้นกล้วยไม้ลูก
ต้นกล้วยไม้
ใช่
ไม่มีดอกเลย
กล้วยไม้พันธุ์อะไรอ่านสิ
เอ้ยเอ้ยเอ้ยตะขาบตะขาบตะขาบ
ไหน ไหน
กระ
อ๋อ อ๋อไหนต้นอะไรนะ
ตะขาบ
มาดูกันต่อ
กาหู
กล้วยไม้กะเลกะล่อนเนาะ
กันเลย
ใช่เหรอลูก ไหน ใช่ไหม เดี๋ยวให้ให้ให้พี่ๆเขามายืนยันสิ เคยพี่ๆรู้จักไหม ไหนขอแหวกให้ดูต้นใหญ่
ถ่ายตะ ขาบได้ยังเนี่ยฉันอยากรู้ว่าเป็นตะขาบสายพันธุ์อะไร
ๆใช่ตะขาบเหรอไม่ใช่หรอก
ขึ้นไหล
พี่พี่เต้มาหาไอ้ตัวนี้สิ
ด้วง
ตัวสีแดงๆอ่ะ ว่ามันคือตัวอะไร
ใส่เลย
มันเป็น
ต้องซูมอยู่เนี่ย
ต้องซูมเลยนะ
กดเลย
โอเค มันคือ แดงๆเนี่ยคืออะไร
ไม่รู้
มันไม่ขึ้นเหรอ
เขาบอกเขาบอกว่าเขาไม่ได้เป็นดอกไม้เขาไม่ได้ขึ้นเป็นแมลง
เอาเหรอ แสดงว่าเราต้องซูมเยอะๆไง ไหนพี่ดินอยากรู้จักต้นไหนอีก ใช่ไหมครับ ได้ไหมครับ
คือต้น
มันต้องเป็นแดงๆนี่นี่เปล่า
ใช่
กิ้งกือแบน ใช่ไหม
ใช่
กิ้งกือแบน กิ้งกือแบน แบนจริงๆ พี่ตีนมาดูกิ้งกือแบน ใช่หรือเปล่า
ฮะนี่คือแบบ
ใช่ตัวเดียวกันใช่ไหม
ใช่
เนี่ย อันนี้คือกิ้งกือแบน
นี่คือแบบ
กิ้งกือแบนนะ
ฮะ หาข้อมูลได้แล้วเหรอ
ได้แล้ว พี่เต้งหาข้อมูลได้แล้ว
แต่ต้องดูเลื่อนมาดูวิดีโอใช่ไหม มันเป็นกิ้งกือมังกรสีชมพู
นี่คือมังกร
ไหนอันไหน
เนี่ย
เอาเหรอ
เจอภาพ
ตกลงมันอาจจะเหมือนชื่อเดียวกันก็ได้นะ มันคือกิ้งกือเหมือนกัน แต่ว่าบางที่เขาอาจจะเรียกกิ้งกือแบน หรือว่าก็กิ้งกือมังกรสีชมพู
ใช่
อืม
ใช่ไหมทุกคน
ใช่
ใช่ไหมทุกคนรู้ไหม
ไม่เขาเรียกไม่เหมือนกันนะ
ลองคอมเมนต์มาบอกชื่อหน่อยนะ ถ้าใครรู้จักชื่อมัน
บางคนก็เรียกว่ามันเป็นแบรนด์บางคนก็เรียกว่ามันเป็นมังกรสีชมพู
มันกิ้งกือมังกร อืม ไหนเราจะไปดูตรงไหนต่อ ไหนมาดูตรงนี้ดีกว่า ดูแถวนี้แหละ มาดูแถวนี้แหละ
นั่นไหนอีกอะ
นี่นี่นี่ อันนี้มันมีดอก
ได้ได้ได้
ทำไมมันดูช้ำๆแล้วมันแต่ยังมันมีดอกอ่ะ
แม่มากระบองเพชรอันนี้เดินหาไปแล้ว
เออเสื้อหายไปแล้วเหรอ แต่อยากรู้ชื่ออ่ะ
มันมีกระบองเพชรหลายสายพันธุ์
มีไหม มีชื่อไหม เออ นี่ไง ใช่ป่ะ คล้าย
มันจะออกดอกด้วยนะ
ๆ ออกดอกด้วย ออกดอกเป็นดอกเล็กๆ สีชมพู
แม่ต้นกระบองเพชรทุกทุกต้นน่ะมีดอกหมด
หรอ
แต่ยังไม่เห็นออกดอกทั้งต้นเลย
เออตรงนี้ยังไม่ออกดอกเลย
ไหน ก็เมื่อกี้เราอะไปไป
ไม่
ไปเป็นฟันตรงนี้มาฟันหน้าเพราะว่าช็อกโกแลตมันติดฟันเรา
ไหนมานี่สิ เมื่อกี้เธอไปทำอะไรมานะ
ไป ไปแปรงฟัน
เธอไปแปรงฟันมาเหรอ
แปรงฟันที่ตรงนี้อุ้ยแม่
เพราะว่าอะไร
เช็ดสิ
อ๋อไม่เช็ดไม่เช็ด
หนูทาแป้งมาอยู
อ๋อ อ๋อแม่ไม่รู้แม่ก็ไม่รู้ไง
่
ไหน ยิงฟันสิ ช็อกโกแลตมันติดฟันหน้า
ใช่
เธอก็เลยไปแปรงฟันมาเหรอคะ โอเค
กิ้งไม่ได้กินช็อกโกแลต เอ้ย
เนี่ย
พี่เต้ง
ยังไม่ได้ถ่ายต้นนี้เลยไม่รู้ต้นนี้คืออะไร
อ่ะ อ่ะลองดูซิต้นนี้คือต้นอะไรคะ นี่ใบแบบนี้นะ
ตะลิงปิงเหรอตะลิงปิงเหรอ
ใช่เหรอ
ไม่ใช่
ใช่หรือเปล่า แต่มันก็
คล้ายๆตะลิงปิง
คล้ายๆตะลิงปิงเหรอ ใช่ไหม ทุกคนว่ามันคล้ายๆตะลิงปิงหรือเปล่า ต้นนี้ใบแบบนี้
มันตะลิงปิงเลย
อืม ไหนพี่ติมมาจับดู อย่างนี้
ใบ
ใบคล้ายไหม
ใบไม่คล้าย
เอ้ยมันมันมีแต่แบบเนี้ย
ไปสวนพฤกษศาสตร์ใช่ไหม
เออ
เราไปสวนพฤกษศาสตร์เราก็ซื้อต้นอะไรต้นหม้อข้าว
เพราะใบต้นตะลิง
ไหนไหน
หม้อแกงลิงใช่ไหม
ต้นมะข้าวหม้อแกงลิงที่เราซื้อเมื่อปีที่แล้ว
ไป
อนุ
ตอนนี้กลายเป็นแบบ
ไหน
นุ
นี้แล้วครับ
ครับ
ต้นพระเจ้า
มาดู
ต้นพระเจ้าพระองค์
นู่นอยู่นู่นแล้ว
ต้นพระเจ้าห้าพระองค์ใช่เหรอเป็นใช่เหรอ
ไหน
ใช่เหรออันนี้ต้นอะไร
ดูไหนอ่ะ
อันนี้สะเดาเปล่า
<laughs> เดี๋ยวก่อน
เดา
พี่เต้ง
มันมีมัน
ทำไม เอ ไอ มันบอกเป็นต้นพระเจ้าห้าพระองค์อ่ะ ใช่หรือเปล่า
ตอนนี้กลายเป็นแบบนี้
เฮ้ยมันมี
มันเหมือนเนาะ เอามาขอถ่ายใกล้ๆอีกรอบอ่ะเนี่ยอันนี้อย่างเงี้ยอย่างเงี้ย
พ่อพ่อหยิบของไปมาให้ดูเลย
แบบนี้
ไหน
อันนี้มันคือต้นอะไร ต้นมันยาวๆนะ
นี่เหรออ๋อ
ต้นมันยาว
กลายเป็นต้นอะไรไม่รู้แล้ว
ๆ เจอไหม
เจอ
ต้นอะไร ไม่บอก
อันนี้ของพี่เก้งแล้วของหนูอยู่ไหนอะหนูก็ทำกระเป๋าผ้า
มันต้องมีดูวิดีโอ
ไม่รู้เลยต้นอะไร
อืมอยู่ห้องกระเป๋าผ้าไม่ใช่เหรอ
ใช่มันไม่รู้
อืม
ใช่ไหม
พี่เต้งมาดูดิตอนนี้มันกลายเป็นแบบนี้แล้วอะ
เราจะไปซื้อมาปลูกอีกไหม
ภาพเต็มเลย พี่เต้งอันนี้ของฉัน
ไหนอะต้นมะข้าวมะแกงลิงพี่เต้งตายยัง
เนี่ย เนี่ย
อันนี้ของน้อง ตินต้นมะพร้าวมาเก่ง
ต้นมะข้าวมะแกงลิง
ตอนทงหนูทำกระเป๋า
ไหนอะ
ดูไหนก็ไม่รู้กระเป๋าของหนูอยู่ไหนก็ไม่รู้ไม่รู้
ไหนคะ
ไหนอยู่ไหน มันขายไหนบ้าง
เอออันนี้ต้นอะไรเนี่ย
ไหนอะ ไหนคะ
มันก็เหมือนต้นนี้แหละ
ไหน
มันเหมือนต้นเนี้ย
ใช่เหรอ ไม่แล้วใบมันอยู่ไหน
พี่เต้ง
อ๋อ
ใบอยู่นี่กำลังจะ
พี่เต้งไม่เห็นขอบคุณขอโทษค่ะ ไหนใบมันอยู่ไหนอะ
ไม่ใช่หนูพูดถึงว่าพี่เต้ง
ทำไมอะ
หนูมาอยู่ตรงนี้ก่อนเลยพี่เต้งอ่ะมาแทรกหนู
อ่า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  อ๋อด้วยด้วยกันด้วย
ไลฟ์
โอ๊ย
กันเออเออเออ
กำลังจะ
ต้นนี้มีขนต้นนี้มีขน
อ๋อไหนมันมีขนยังไง
หนูอยู่ตรงนี้แล้วพี่เต้ง
อ๋อ
ก็ปัดหนูแล้วก็หนูก็นอนอย่างนี้แล้วก็พี่เต้ง
มันมีขนแบบนี้ นี่นะมันมีขนแบบนี้นะทุกคน
มีขนทั้งต้นเลยนะพี่จะลองจับดูแล้ว
อ๋อ แล้วมันเจ็บไหม
ไม่เจ็บ
มันมีขนตรงใบมันมีไหมเนี่ย
มีใบ
เออ จริงด้วย
ไหน
อัน
พี่เต้ง
ขนน่ะขนมันอยู่ไหน
หาสิ นี่ไง หนูดูดีๆ
ไหน
หนูดูดีๆ
จริงด้วยเนี่ยเห็นไหม
ต้นมันมี ขนเต็มเลยเนี่ย เนี่ย เออมันใบมันนิ่มๆด้วยนะ ลองจับดูสิ
มันนิ่มๆก็จับบาโกนคัน
เออใบมัน ไม่คันหรอก ใบมันนุ่มๆเห็นไหมเนี่ยเนี่ยจับตรงใบอ่อนๆเนี่ย
ทำไมอ่ะ
ใบมันนุ่มๆ
เออเนี่ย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 นุ่มนิ่ม
นุ่มนิ่มมาก นี่หนูจับตรงนี้
นุ่มมากเนี่ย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 
อันนี้นุ่มนะ เออ นุ่ม นี่อันยิ่งอ่อนๆยิ่งนุ่มใหญ่เลย
นุ่มเหมือนกัน ยิ่งอ่อนๆยิ่งนุ่ม
เจอไหมพี่เต้ง
เนาะแต่ระวังมันเปียกนะโอเคไหม
นี่
เจอไหมโอ้ยอะไร
ว้าว้า
อย่าไปแกล้งน้องสิ
สะดุ้ง
เอ้าอย่าไปแกล้งพี่สิ
เออพี่มาแกล้งหนูก็หนูก็แกล้งพี่ติมตาม
เจอไหมครับ เจอไหม ต้นอะโวคาโดเหรอ ใช่เหรอ
ไม่ใช่
ฮะต้นอะไรนะ
ไม่รู้ เอ ไอ มันไม่รู้เรื่อง
อะโวคาโดเหรอ
เอ ไอไม่รู้ไม่ใช่มั้ง
เมื่อกี้มันบอกว่าอะไรนะ
หาใหม่หาใหม่สิ
อะโวคาโดหรืออะไร
ลองอ่ะ search อ่ะนี่
มันเลื่อนได้นะ
อันนี้อ่ะลองอ่ะ
จะบีมัน
ลองลองถ่ายใกล้ๆสิลูก
เฮ้ยแมลงอะไรอ่ะ จนจนจนแมลงอะไรอ่ะเดี๋ยวแป๊บนึงแมลงอะไร
มา เดี๋ยวเดี๋ยวอยู่เฉยๆก่อน อ่ะพี่เต้งถ่ายก่อน มาดูก่อน
แป๊บนึงนะแมลงอะไรเนี่ยไหนเนี่ย
ไหน ไหน
มันยุงลายเลย
ทุกคน เห็นแมลงไหมอ่ะ
ใช่มันคือแมลงไม่ได้เห็นมันขยับได้
อืม
ใช่มันคือแมลง
แล้วกล้องมันไม่โฟกัสเลย เฮ้ย มันลายแปลกมาก
แมลงอะไรอ่ะ
โอ้ยเดี๋ยวเต้ง search หาแป๊บ
โอ้ยโอ้โอ้ พี่จีต้องจับอย่างงี้แม่จะถ่ายเห็น โอ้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 ขอขอขอนะขอนะ
เออค่ะ
ขอนั้นขอนั้น ขอถ่ายหน่อยขอถ่าย
เออเต้งจะลอง
เขาจับเลยค่ะ
อยู่ไหนแล้วล่ะ
ตูดขอโทษ
นี่
ขอเต้งถ่ายด้วย
เอออ่ะให้พี่เต้งถ่ายด้วย มันเออมันขามันเป็นดำๆด้วยนะ
อืมหรอหรอ
เออ
มองไม่เห็น
หรอขามันยุงลายอ่ะขามันยุงลายอ่ะ
อ่ะมองไม่เห็นอ่ะอ่ะ หลบให้ตากล้องหน่อยหลบให้ตากล้องหน่อย หลบให้ตากล้องหน่อย
กล้องไม่ชัดอีก
อ่ะพี่ตินมือนิ่งๆมือนิ่งๆอ่ะ เอ ไอ กำลังทำงาน มือนิ่งๆมือนิ่งๆ ฟึบ
มันคือตัวอะไร
ตัวอะไร
ตัวอ่ะอุ้ย
กล้องมันซูมไม่ชัดอ่ะ
ไม่ได้เหรอเนี่ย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 มันคือตัวอะไร
กล้องมันซูมไม่ชัดกุ้ง
งงมากเลย
กล้องมันซูมของเต้งมันซูมไม่ได้
ของอนุก็ซูมไม่ได้เหมือนกัน
โอ้ลายตอนเด็กเหรอ
โอ้จริงด้วย
มันไปซูมข้างหลังอ่ะ
เต้งซูมได้แล้ว
นี่ไง มันตัวอะไร
อันอันนี้มันตัวบ้า
มันตัวอะไรอ่ะเออแมงมันตลกอ่ะ
ตัวบ้าหรือเปล่า
แมงมันตลกอ่ะ
ขอลองซูม
แป๊บนึงนะ
อ่ะซูมไม่ดีอ่ะซูมไม่ดี
หนูจะจับแขนข้าง
ไม่ใบ
ให้จับทำไมตอนนี้ก่อน
นี้ ก็จะจับ
มันมองไม่เห็นเนี่ยใบไม้
อ่ะใบไม้อ่ะจับให้อ่ะหนูไปจับหนูไปจับให้พี่เต้งหน่อย
วันนี้ ไปเอาไม้มา
จับใบไม้ให้พี่เต้งหน่อย
ไม้อย่างลังรถลุงเตย
อ่ะจับไว้จับไว้จับ เออ เออนั่นแหละ
ไปเอามาแล้วไม้หลังรถลุงเตย
เอามาทำอะไรไม้ไม่เอาไม่เอา
พี่เต้ง จะได้ชัดๆเอาไหม
ให้มันเกาะนี่เหรอ
อืม
มันจะเกาะเหรอลูก อ่าอ่าไม่ช่วย
แล้วก็
นะเออกระเด้งกระเด้ง
เออ สะดุ้งน้องปิมปอยเลย
สะดุ้งกระเด้ง <laughs> อ่ะให้มันค่อยๆเกาะ
สะดุ้งสะเด้งสะเด้งอะไรสะดุ้ง
มันก็ตกใจเป็นเหมือนกันเนี่ย มันตกใจไง
สะดุ้งสะดุ้ง
นั่นเห็นไหมมันไม่ยอมมาเกาะมันมันชอบสีเขียวลูก
มันชอบสีเขียวเหรอ
อืม
เดี๋ยวหนูเอา
โอ้ย
สีเขียวเหรอ
ถ่ายไม่ได้เลยเนี่ย
ถ่ายไม่ได้เหรอ
แมลง
ไม่เอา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  อันนี้ไปเก็บไปเก็บไปเก็บ
ไม่อันนี้ อันนี้อ่ะ
มันไม่เอาทั้งคู่อ่ะ
ชอบสีเขียวใช่ไหม
มันไม่ได้หรอก
นั่น
เฮ้ยเฮ้ยมันกระโดดได้ด้วยเหรอ
เออ เห็นชัด
อันนี้ชัดกว่าเดิม
ชัดขึ้นแล้วนะ
เห็นไหมพี่เจจัดการมันให้แล้ว
โอเค
พี่เจหนูมาแล้วสีเขียว
โอ้ยไม่ใช่
สีเขียวเนี่ยแหละ
มันไม่เอาไม่เอา
อืม
ไม่เอาไม่เอาค่ะ มันไม่มาหรอกค่ะ
หนูกลัว
มันต้องเป็นธรรมชาติค่ะ
มันคือมันเอ้ย
เหรอ
แมลงอะไรลูก เจอไหมนั่นนั่นนั่นใช่ไหม
แม่แม่ลองจับสิ
คล้ายคล้ายคล้าย
คล้าย
ๆไหนแม่ดู
เฮ้ยหนูกลัวแม่
หนูกลัวหนูเอาไปเก็บ
เหมือนดอกกล้วยไม้เลยอ่ะ
ไหน เจอไหม
ไม่เจอ
ขอตัดหน่อย
ถ่ายใหม่สิ
มันเจอ เจอแต่
อันนี้เห็นชัดมากเลยนะ ถ่ายใหม่สิ
กล้องเบลอร์อะ
ไม่กล้องมันเบลอร์อะเดี๋ยวไปจับจับจับ
อย่า กล้องเต้งเบลอร์อยู่แล้ว
เนี่ยเวลาพี่เต้งถ่ายพี่เต้งต้อง อยู่ไหนล่ะ อย่าไปแกะหามันหา
น้องตีน
เข้ากีบเมฆไปเลย มันเข้ากีบเมฆไปเลยเอาไปเอาเอาเอาใหม่ดีกว่า ถ่ายถ่ายตัวอื่นดีกว่า
โอ้ นี่ นี่ไงอยู่ใต้เนี่ยเลย
มันอยู่ใต้มันมองไม่เห็นเลยอ่ะ อ่าขึ้นมาแล้ว
นี่ไง ขึ้นมาแล้ว
เนี่ยเวลาถ่าย เวลาถ่าย
น้องตีน
กดอย่างเงี้ยนะ โฟกัสอย่างเงี้ย กดทีนึงเนี่ยอย่างเงี้ย
ดูเลย
<laughs>
เอาดูมาก่อนตรงนี้ได้ไหม ดูพ่อเฮ้ยจะบอกอะไร อะไรอ่ะ จะไปไหน ได้ยัง
คือแมลงจำพวกมวลเหรอ
ไหน
ไม่รู้อ่ะ เขามาส่งอะไร เขามาส่งอะไร
นี่จะดูแมลง โอ้บินหนีไปแล้วบินได้ด้วย
อ๋อ บินแล้วเหรอ
ใช่ไม่พี่ไปจับมันหนึ่งทีแล้วก็มันบินไปเลยพี่จะปล่อยตามธรรมชาติ
อ๋อ
ให้มันอยู่ไป
อืม
แล้วเราจะดูอะไรต่อไหม
ไม่รู้เลยอ่ะ
แต่
ไม่เจ็บแล้ว
นึกว่าจะนี้นึกว่าไปฝั่งนู้นต่อ
อุ้ย
เอาไปฝั่งนู้นต่อ
แม่ ก็แม่ไปดูแลหนูไง
อ่า เราเปลี่ยนฝั่ง เราเปลี่ยนฝั่ง
แม่คะหนูขอ
ไปไม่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 ไป แม่จะดูในนี้
ต้นนี้เล็กๆอยู่ เฮ้ยจะไปเจอหอย
มีหอยด้วยเหรอ
ไม่ได้บอกว่า โอ้ยจะไปเจอใบหอย
อืม
เนี่ย
เต้ครับเรื่องไปให้ตาหน่อย
ตา
ไหนเราไหนหนูรู้จักต้นอะไรบ้างคะ
เอิมเต้งดึง
หนูรู้จักอันนี้อันนี้ใบบัวหนูรู้จัก
นี่ใบบัว
ใบบัว
ต้นมะพร้าว
ได้เอาโทรศัพท์
ไหนต้นมะพร้าวอ่ะ
พี่เก้งเนี่ย
ต้นมะพร้าว
เราปลูกเหรอ
ถือไม่ค่อยจะ
ต้นกิ่งไม้
ฮะ
เอาให้ตานะ
กิ่งไม้มีไหมเนี่ย
ตากาแฟมาแล้ว ตาอยู่นี่ตาอยู่ในบ้าน
ที่
ไหนลองดูสิ
ที่ปลูกปลูกอะไรไหมเนี่ยแม่หนูรู้
นั้นปลูกหรือมันขึ้นเอง
แม่หนูรู้ว่าที่ ที่ ที่
ฮะ
และประเทศเต้าหน้า
คืออะไรคะ
ประเทศเต้าหน้าแล้วก็กิ่งไม้ แล้วก็ใบไม้เต้าหน้ามันมันอยู่อยู่ฝั่งเดียวกันนะผีเสื้อพี่จะไปจับ
คือ คืออะไรไม่เข้าใจประเทศประเทศต้นหน้าคืออะไร
โอเค ประเทศเต้าหน้าก็คือ ต้นกิ่งไม้อะเนี่ยเหมือนต้นเนี้ย
อ๋อ เหรอ
ต้นกิ่งไม้แต่อันนี้มันจับผีเสื้อได้แล้วจับผีเสื้อ
เจอผีเสื้อ เจอผีเสื้อเหรอ
เนี่ยผีเสื้อ
อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวรอรอเดี๋ยวมันก็จะบินออกมาเองแหละ
เฮ้ย จับเลย
เออ ค่อยๆค่อยๆเขี่ยๆมันอ่ะเดี๋ยวมันก็ อืม แล้วจะเอาอะไรมาปิดอ่ะลูก เออต้องต้องหากระดาษมามามาปิดฝั่งนี้ไปเอากระดาษมา
เอานี่ไง ไม่กิน
โอเค
ไปหากระดาษมา
โอเคพี่จะเจอกระดาษแล้วพี่จะไม่รู้
แต่เราไม่ได้จับไปทำอะไรใช่ไหมเราจะแค่เอาไปไปปล่อยตรงที่มีธรรมชาติเยอะกว่าหน่อยใช่ไหม
เมื่อกี้หนูจับมันอะ
เออเอาไปปล่อยมันตรงต้นไม้เนาะ
ใช่
มันใช่ผีเสื้อหรือว่าแมลง
ผีเสื้อ
ใช่ผีเสื้อเหรอ
ไม่รู้ถ่ายให้ดูหน่อย
เดี๋ยวต้องดูปีกมันว้าวออกมาแล้วไปแล้ว เอาวิ่งวิ่งแล้ววิ่งแล้ว
ไปแล้วเอาดิ
วิ่ง เอ้า
มันเกาะ ให้มันเกาะ พี่ตีนมันเกาะ มันเกาะมันเกาะกางเกงแม่นก
นี่มันอยู่นี่
มาแล้ว
อ่าให้ไปสิ
พี่ตีน
มันเป็นผีเสื้อตอนกลางคืนแล้วบ่เนี่ย
ถ่ายดูก่อนไหม
อ่ะถ่ายดูก่อนนะถ่ายดูก่อนอย่าอย่าไปทำมันอย่าไปทำมัน
พี่เทศเกาะกิ่งเปล่า
มันใช่ผีเสื้อเหรอมันเหมือนมันเป็นแมลงอะไรสักอย่าง
เราไปนิ่งนะแม่แม่จับไว้ให้ก่อน แม่หนูมีอะไรมาบ้างอย่าง มันปล่อยเลี้ยงอ่ะมันปล่อยเลี้ยง
ยังเลยมันยังไม่ไปเลย
ไง เอาจับไปดิ
อ๋อเนี่ยไว้ไว้แล้ว
ไปแล้ว
เอ้ย ก่อนแน่นมาก
อ่า
โอเค
เอา
โอเค มาตรงนี้เลย
เฮ้ย <laughs> เอาถือเอากระดาษปิดไว้
ปิดไหม เอาปิดไว้ดิ
อ่ะปิดไว้ถือกระดาษไปปิดไปเอาไปเอาไปตรงนู้น
น้องตีนพลิกกระดาษ
เอ้ยอย่าไปจิ้มมัน
พลิกกระดาษ
อ่ะพี่กระดาษเลยนี่นี่อ่านี่ นี่เอาไป อ่ะพี่เต้งจับอ่ะ อ่าช่วยพี่เต้งจับอ่ะไป
จะไปไหนอ่ะ
เอาไปตรงนู้นเอาไปข้างนอกนู้น
ถ้ากรอกกระดาษก็ปล่อย
ไม่ไม่เป็นไรนะ
ไม่เป็นไรค่ะไม่เป็นไรค่ะ
เอาไว้ไหน
ไปตรงนู้นไปตรงนู้น
เอาตรง
ไปตรงนู้น
อ๋อเราเอามาปล่อยตรงต้นนี้ไงต้นเนี้ยที่มันมีอะไรเยอะๆเอามาปล่อยตรงต้นนี้แหละ โอเคจะปล่อยเลยนะ
อืม เออโอเค
รอ
พี่เด้งปล่อยเลย
ค่อยๆค่อยๆค่อยๆสะบัด ปึ๊บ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 
นะ
ไม่เป็นไรนะแม่ค่ะ
ไม่เป็นไรค่ะ
รักแม่
<laughs>
ว่าตกโอเคปล่อยตรงนี้เลย
ปล่อยไหมออกไหม
ออกไม่ออกเลยเนี่ย
เออเดี๋ยวมันก็ไปเกาะต้นไม้เองไง
ก็ วางไว้อย่างนี้
อืมเอางั้นน่ะ
โอเค เราเราไปทำอย่างอื่นก่อนปล่อยมันไว้นี่แหละใช่
ถ้ามันไม่ออกอ่ะ
อืม
ถ้าไม่ออกเดี๋ยวพี่จัดการเอง
เออจัดการอะไร
จัดการอาจใช้กระดาษเขียน
เขาจะได้
มัน รู้ใครเขียน
ออกไหม
อ้าวใช้กระดาษดิ
ใช้กระดาษสิเอา
ใช้กระดาษ ไม่รู้เรื่อง
เกาะแน่นไม่ยอมออกมันเกาะแน่น
ไม่เป็นไรนี่เอามาสะบัดนี่มานี่แม่เอามาสะบัดให้
อ๋อเข้าใจแล้วเข้าใจแล้ว
เฮ้ย
เอา
น้องตีนเตะอ่ะ ไม่ต้อง
เออเขาบินแล้ว
ไปเลยบ๊ายบา
ปล่อยเขาปล่อยเขา
ย อ้าวกินอะไรอะไรอ่ะสีขาวสี
อุ้ยอะไรอะ
อะไรอ่ะ
เฮ้ยบินบินบิน
บินไปเล
บิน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 
ยบ๊ายบาย
เฮ้ยไต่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 
เราไอไปไม่เอง
เขาชอบอยู่ที่น้องตีน
อืม
อ่ะดูไปก่อน ไม่ทำก็ได้
มันห้อยตัว
ให้ตัวเหมือน ดักแด้
เราจะดูอะไรต่อ
ไม่
มีอะไรจะดูต่อไหม
โอเคขอบคุณ
ไปไหนอะ
มันมันเปิดโทรศัพท์แป๊บมองไม่
พวกกระดาษขอบไม้หน่อย ขอไม่ลงของเสื้อหน่อย
เอามาดิ
ไหนอยู่ไหนแล้วอะ
ดูตัวอื่นสิมันมีตัวใหม่ไหม
ได้ อย่า
ไปยินไปแล้วฉันจะให้ว่า
เอ้ย
น้องตีนทำ
<laughs> เกาะอยู่ที่ที่เสื้อพี่เต้งแล้ว
อย่า ใครบอกให้เล่นนะ ไม่ออกเลย
ไหนมานี่สิมานี่สิ
แม่แม่จะออกสิแม่จับออกสิ
ไม่ออกเลย
นี่ ทำไงล่ะแม่ว่ามันไหนเอาเอากระดาษมาให้แม่หน่อย
อ๋อเข้าใจแล้วเข้าใจแล้ว
กลัว ไม่น่าให้น้องตีนไปไล่เลย
เนี่ย
<laughs> ไม่ต้องไม่เอาอันนั้นมันโดนเขาจะเจ็บ ไปแล้ว
มันจะโดนธนุกไหมเนี่ย
ไปไหนแล้ววะ
ดูขอดูให้
มันมีเรื่องคืนอ่ะ
ไหนมีอะไรจะดูอีกไหมมีเราลองมองหาแมลงกันดีไหม
โอเค
ได้
มันมีแมลงที่แปลกๆไหม เอาอันนี้ไปเก็บ <laughs> เอาไม้หนีบไปเก็บ
เอาไปเก็บที่นี่
อืม
ไม่
เอาไม้หนีบไปเก็บ
อ้า
อะไร
เรามาหาสิมันมีแมลงอะไรที่
เลยเลยเลย
ตอนกลางคืนชอบมีแมวนี่ไงผีเสื้อ ผีผีเสื้อมันนี่
ไหนอ่ะ อ๋อ มันมีแมลงอะไรมั่ง
ไหนผีเสื้อ
บินแล้ว ผีเสื้อ
โอ้ยอะไร
ก็นี่ไงมด
โอ้
มันรู้
ยน้อง
พอมันก่อเสร็จมันก็ทิ้งอะไรก็ไม่รู้เนี่ย
เออมันทิ้งเนี่ยเนี่ยมันเหมือนมันที่มันเกาะอนุกเนี่ย ก็ทิ้งแปะเอ้ย
ไหนเมื่อกี้มันเกาะตรงไหนอ่ะ
ฉันจะโดนนะ
โดนนะ
โดนปู่แน่
โดนปู่แน่ มันทิ้งขนไง
มันทิ้งขน
ไหนเรามีอะไรอีกไหม
โอ๊ยโอ๊ยอะไรอ่ะอะไรอ่ะ
ไหน
อะไรอ่ะแมงอะไรอ่ะ
แมงแล้วเหรอ
อะไร
อีกแล้วเหรอ
ใช่ไหม มันเป็นแมงหรือมันเป็นแค่อะไรติดเฉย
หมดใบไม้ติดอ่ะ
ๆอุ้ย
เอาแล้ว
ใบไม้ติด
ใบไม้ใบไม้ใช่ใบไม้ไม่มีอะไร
อืม อืม <laughs>
ว้า
บ้า
อย่าทำค่ะ เขาให้ศึกษา
ไม่ไม่ใช่ให้มาเล่น
อืม ไอ้ทำดีๆทำดี
แล้วต้นขายเลย ต้นนู้นยังไม่ได้ ต้นเบลอเลย
ๆต้นอะไร
ไม่รู้
โอเค
อันนี้คือต้น
มาเด็กๆมานี่เด็กๆมานี่ เด็กๆมาก่อน
มาเด็กๆมานี่เด็กๆมา
มาเด็กๆมานี่
ไม่รู้ต้นอะไร
มาเด็กๆมานี่
มา
อ่า
บายบายยัง
บ๊ายบายบ๊ายบายเรียง
บายเดี๋ยวไว้ พบกันใหม่นะคะ
มา โอเคเดี๋ยวพบกันใหม่นะคะ
อ้าวฝาก
ฝากไลค์กดแชร์กดติดตาม
ไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่อง
ตินปิน Channel ด้วยนะ
เป็นเนี่ย
TinPrimChannel พี่เต้
อ้าวบายบา
นะคะบ๊ายบายจะไม่มีพี่เต้แต่คลิป
ย
บาย
นี้ปีพี่เต้
โอเค
บายอาบน้ำแล้ว